Your luck has run out, Bastard! Face me! Rip your damn throat out! Cowards! Fight or die! The guillotine drops.
I need more time.
สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมมาแชร์บิวไฟบ้านๆนะ แบบว่าสายผสม เล่นได้หลากหลายดี มันเล่นได้หลายสถานการณ์อย่างนี้ดีกว่า ก็ skill ที่ผมใช้เลยที่ไว้เคลียร์ม็อบนะ skill นี้วิ่งชน อันนี้ปกติคนเล่นเยอะแล้ว ก็ skill เตรียมประมาณนี้ ใครไม่ทันก็หยุดดูได้นะฮะ ก็ skill เดียวเลยเอาไว้เคลียร์ม็อบ จะมีอันนี้มาเสริมตอนเคลียร์ม็อบเฉยๆก็คือจังหวะที่เราโดนลุมอะ มอนมันล้อมเราเยอะๆใช่ไหมแล้วบางทีเราตัวกระตุก มันจะเสียจังหวะ คราวนี้เวลาเราเจอบอส rare ใช่ไหม ผมจะใช้Perfect Strike ประมาณนี้เลย คือ Perfect Strike อะผมจะใช้ skill War Cry อันนี้ก่อนเพื่อ buff ความแรงของธาตุไฟเพิ่มขึ้น เพราะเราเล่นสายไฟเป็นหลักเนาะ นี่ฮะ ก็จะ ประมาณนี้เลย ออกแล้วก่อน ง่ายๆ คราวนี้เมื่อเจอบอส unique ใช่ไหม มันจะมี skill นี้ โทเทม ผมเอาไว้เสริมเป็นเจาะไฟ 3 ช่องเลยเนี่ย เจาะไฟ คือให้โทเทมออกมา แล้วก็จะมี ลูกน้องเราออกมาช่วยตี แล้วมันก็จะเจาะไฟให้เรา หลังจากนั้นเราใช้ curse ไฟฮะ เจาะเกาะไฟ เจาะต้านทานไฟ นี่ skill ประมาณนี้ฮะ นี่ อันนี้โทเทมนะ คือ หลังจากที่เราใช้2อันนี้เสร็จอะโทเทมวาง curse เราจะ ใช้ War Cry ตัวนี้เพิ่มแล้วก็ลง Hammer of God แบบนี้ฮะ แล้วเราก็ใช้ War Cry คือ combo ตอนเราเจอบอส unique จะมีแค่นี้ฮะ อันนี้ของ Hammer of God เนาะ จริงๆผมยังไม่ได้เจาะรู5ถ้าเจาะได้จะแรงกว่านี้ฮะ ถ้าเจาะ5ได้ให้ใส่เพิ่ม damage ก็ได้ หรืออะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับไฟอีกอันหนึ่งจะดีมากเลย
A gift from my ancestors!
อันนี้คือ passive ผมอาชีพผมอัพแบบนี้นะ เอา after shock แล้วก็เอาแต้มเล็ก 50% แล้วก็เอาเลือดฮะ เลือดผมประมาณ 5,000 เนี่ย เลือดผม 5,000 เกาะ 75 ต้านทานครบประมาณนี้เลย passive ก็อัพตามนี้เลยฮะ อันนี้เอาไว้แบบใช้เน้น perfect strike นะนี่ไปขึ้นข้างบนเอาไฟก้อนนี้ลงมาเอาไฟอีก แล้วก็ลากยาวลงมา อันนี้ก็ damage main hand ฮะ เอาอันนี้เอา strength กับเกาะ เอา stat เพื่อที่จะได้เอา Giant Bot ครับ มีเพิ่ม After Shock ลงมาเรื่อยๆเลย อันนี้คือเราเอาเพราะว่าจะได้ไม่ต้องตีพลาดตีโดนตลอด อันนี้ก็ลงมาเอานี่ฮะ 3% Maximum Life แล้วก็กันตัวกระตุกด้วย ไอ้ Stun Threshold อะไรผมอาจจะเรียกผิดต้องขออภัยนะฮะ มันคือการกันตัวกระตุกอะแหละ เวลาโดนตีได้ strength ด้วย แล้วก็ลากยาวลงมาฮะ อันนี้คือถ้าสังเกตเห็นอันนี้ผมใส่สร้อย ใส่สร้อยผมเสริมเอาสารกัน ไม่มีอะไร ก็บวก 50% attack damage นะแต่ลดความเร็วโจมตีนิดนึง 5% ลงมาฮะ อันนี้คือ skill gem ที่ผมใช้ก็คือเพิ่ม extra fire damage 3%กับ strength 3%ไอ node กลางอะนะ ก็คืออันนี้ 1 อัน 2 3 4 ก็จะได้ 12%ทั้งหมด ตรงนี้ แล้วก็ลงมาฮะ ลงมาเอานี่ Giant Bot strength ก็ผมก็จะพอ strength ผมอยู่ที่ 500 กว่าๆ เพราะว่าอาวุธที่ผมใช้ก็ require strength 193 มันก็จะเพียงพอ เพราะว่าเราลากยาวลงมาเลย ลากยาวลงมา เอาไฟแวะเอาไฟตรงนี้นิดนึง 2 แต้ม เจาะไฟกับเพิ่ม Ignite เวลา Ignite ความแรง Ignite ฮะ ลงมาเอานี้เปลี่ยนการหลบหลีกทั้งหมดมันเป็นเกราะ ซึ่งช่วยได้เยอะ ผมลองแล้วประมาณ 8 ประมาณ 5 3 4 3,000 ได้ฮะ 3,000 ก็ประมาณ 5% แล้วก็นี่แวะลงมาเอา stat ฮะ แล้วก็ตีเร็วขึ้นนิดนึง เพราะตะกี้เราเอาอันนั้นไปลบ เรามีลบ 5%ตรงนี้ ซึ่งถ้า skill จะช้า ถ้าเกิดเราไม่มีตรงนี้ หรือจะเอาตรงนี้ก็ได้นะ นี่ ตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าตรงเนี้ยผมคำนวณแล้วมันได้แค่ 14%แต่ตรงเนี้ยมันได้ 18 ผมก็เลยเลือกเอาตรงนี้ดีกว่า แล้วก็ลากยาวขึ้นมาต่อจากจีวิวนี้ฮะ ขึ้นมาเอานี่ นี่เปลี่ยน พลังโจมตี 75% เป็นไฟ อันนี้แหละ เราเลยเป็นไฟล้วนเลยคราวนี้ ก็อัพอันนี้ไฟขึ้นมาอีกเพิ่มไฟ damage ตรงนี้ก็อัพเอา strength 5% นะ กันตัวกระตุกด้วย แล้วก็เพิ่ม stun build up ด้วย ขึ้นมาอีกเอาตรงนี้ฮะ คือผมติดปัญหา ไอตัวมอนแลที่มันชอบมีไอวงออร่าสีน้ำเงินอะแล้ว mana เราหดเร็วมาก ซึ่งผมก็เลยไม่เล่น mana แม่งเลย เอามาเป็นเลือดให้หมด ตรงนี้ แล้วเราก็ดันมาเอาไฟตรงนี้ฮะ เพิ่ม damage ไฟเยอะๆ ก็มีเท่านี้ ส่วน Jewel นี้ผมจริงๆ ผมจะแนะนำว่าให้ใช้เป็นพวกแบบเสริม Ignite นะ เสริมพวกแบบความแรงของ Damage Over Time ฮะ ดีกว่า แต่ผมยังไม่มีตังค์ไปซื้อ ก็เลยใช้ไอ้พวกนี้ไปก่อน เพิ่ม Area Effect เอา อันนี้ก็ Passive โดยที่ผมเล่น แล้วก็อันนี้ด้วย ผมเอา Strength โอเค
Hammer of the god! I'm not ready. You won't escape!
A Karui soul for my collection. You shall die slowly. I will end your meaningless life. The Eternals will never surrender. Rend your soul. Succumb to the Empire. Rend your soul. I will end your meaningless life. Rend. You cannot stop me.
ผมใส่ก็จริงให้เน้นยังไงก็ได้ฮะให้มันต้านทานครบ 75 ทุกอัน แล้วก็เลือด เน้นเลือด แล้วก็คือเกราะมันพื้นฐานเกราะของ Titan มันมีอยู่แล้วเนาะบวก armor increase armor เป็นเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยมีอยู่แล้ว ให้หาพวก ถ้าหา stat พวก strength ได้เยอะๆก็ยิ่งดีฮะแต่ของผมมีแค่สร้อยกับอันนี้มันน้อย ตอนอันนี้คือใช้บิวเก่าที่แบบ เล่นมา มันเลยไม่สูงเท่าไหร่ แหวนก็แหวน stat ก็แพงมาก ผมเลยไม่ใช้ ซึ่ง จากอยากจริงใจคืออยากให้เน้นเสื้อ เพราะว่ามัน บวก 5% attribute เนาะมันทำให้ strength มันเพิ่มขึ้นเยอะมาก แล้วก็จะสามารถไปอัพ Giant Bot ได้ง่ายฮะ ก็คือเสื้อตัวนี้ไม่น่าจะถึง 5 DY มั้งผมจำราคาไม่ได้นะ ลองเช็คกันดู ส่วนโล่ก็ผมเลือกเป็นอันนี้ เพราะว่ามันคูณ soul socket 500%จริงๆ มันตันที่ 600 แต่ว่าผมไม่มีตังค์ไปซื้อขนาดนั้นก็เลย เอาแค่นี้พอ ก็ใส่ maximum life ครับ เอา พลังชีวิตสูงสุดเข้าไว้ ส่วนแหวนก็เข็มขัดก็จริงๆ ไม่ต้องใช้ถึง Breach Ring ก็ได้นะ จริงๆ ใช้อย่างอื่นต้านทานก็พอเพียงแต่ว่าผม มีเข็มขัดพอดี ก็เลยซื้ออันนี้มา เพราะว่าวงเดียวเนี่ยมันคูณ 50%เข้าไปใช่ไหมเนี่ยมันก็พุ่งขึ้นมา 72 ถ้าถอดลดไป 50 อ่ะ 50%เลยฮะ ประมาณนี้ ก็ อย่างที่บอกบิวยังไงก็ได้ ส่วนอาวุธก็เน้นเน้นนะฮะphysical damage แหละกับไฟแค่นั้นเอง เอาอันไหนก็ได้ที่สูงสูง ก็เพียงพอ คือจะเห็นว่า damage อะของอันเนี้ยมันน้อย มันแค่เนี้ยแสนเดียวเอง แต่ว่า Ignite ผมอะมันประมาณ 95,000 ต่อวินะ ต่อวินาที ซึ่ง duration ตรงนี้มันประมาณ 9 วิ ก็เพียงพอนะ จริง ๆ มันดันได้มากกว่านี้ เพียงแต่ว่าของไม่ถึงจริง ๆ ต้องหาตังค์มาซื้อ คือของยิ่งถึงก็ยิ่งแรง ฮะ เพราะผมไปใส่ gem อันนี้ด้วยแหละ เนี่ย ถ้าถอดอันนี้ออก คือมันลด damage 25%เพื่อไปเพิ่ม 75%ของความแรง Ignite เนี่ย ถ้าถอดปุ๊บ มันเด้งขึ้นไป130,000 average damage อยู่ที่เกือบ200,000เนาะ แต่ว่า Ignite อ่ะมันเหลือแค่70,000ซึ่งผมลองคำนวณคิดคิดเล่น ๆ แล้ว Ignite แรงกว่า เพียงแค่ว่ามันปิดบอสได้ช้าก็เลยเอา Perfect Strike มาจบ ก็บิวที่ผมเล่นก็ประมาณนี้ฮะ น่าจะสนุก ขอบคุณที่แวะเข้ามาชมนะครับ ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย เอาไว้เดี๋ยวมีอะไรใหม่ ๆ หรือว่า บิวก่อนที่จะมาถึงตรงนี้เป็นยังไง เดี๋ยวอาจจะทำมาให้ดู ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ